คงจะจริงค่ะ เพราะว่าเดลต้าเนี่ย มันพิสูจน์แล้วในหลายสถานที่นะคะว่าการแพร่กระจายของมันเนี่ยจะได้เร็วกว่าตัวอื่น มันก็เหมือนแข่งกันนะคะ สายพันธุ์เดิมของเราตอนนี้เป็นแอลฟานะคะ กับเดลต้าเนี่ยมันเหมือนกับวิ่งแข่งกัน เดลต้าเนี่ยเขาแพร่เร็วกว่า เขาก็จะกินพื้นที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ สุดท้ายเขาก็ชนะ เขาก็เหมือนอยากครองพื้นที่ไป ตอนนี้เรื่องอาการมันไม่ต่างกันนะคะ เหมือนกัน ถ้าเกิดเราไม่ได้ตรวจทางพันธุกรรมเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยค่ะว่านี้เป็นแอลฟาหรือเดลต้านะคะ แต่เรื่องทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจำเป็นต้องตรวจนะคะ เพื่อเราจะได้คาดประมาณได้ว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเรามีเดลต้ามากขึ้นเราก็ต้องคาดว่าการแพร่กระจายการเพิ่มจำนวนของผู้ป่วยก็จะมากขึ้นค่ะ เดลต้ามันมากขึ้นแล้วก็อย่างที่ว่านะคะ มันแข็งแรงกว่า เดี๋ยวมันก็ชนะนะคะ เราก็ต้องปรับมาตรการตาม แต่เรื่องความรุนแรงเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะคะ เดลต้าเราไม่ได้เห็นว่ามันป่วยรุนแรงมากกว่าแอลฟานะคะ ตอนนี้เรากำลังดีลกับเดลต้าอยู่ นะคะแอลฟาแล้วก็เดลต้าอยู่ ที่เรากลัวจริงๆเนี่ยจะเป็นเบต้าที่บอกว่าระบาดมากที่มาเลเซีย แล้วก็เข้ามาทางภาคใต้ของเรานะคะ เรื่องเบต้าเนี่ยปัญหามันคือว่ามันแพร่ไม่เร็ว แต่มันต้านวัคซีน เราก็ต้องรีบตะครุบอย่างเร็วเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องเบต้านี่เราจะปล่อยให้มันแพร่ในประเทศไม่ได้ มาตรการเรื่องวัคซีนของเราเนี่ย มันก็จะเสียประสิทธิภาพไป ตอนนี้เนี่ยพวกเราชักจะเริ่มหลวมๆแล้วนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าขณะนี้รัฐบาลจะบอกว่าเพิ่มมาตรการในกทม.ให้มากขึ้น แต่ถ้าเราดูสภาพทั่วๆไปนะคะรถก็ยังติด ใช่ไหมคะ จะไม่เหมือนกับเมื่อปีที่แล้วเนาะ ที่ว่ามาตรการมันถึงขนาดว่าโอ้โหกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเกือบยุตินะคะทีนี้เนี่ยพอแบบนี้เนี่ยตัวเราเองก็ต้องหมั่นระวังตัวเรานะคะ ต้องเหมือนกับล็อกดาวน์ตัวเราบ้างนะคะ จะไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยก็ต้อง ยับยั้งชั่งใจไว้จะไปพบเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องยับยั้งชั่งใจเอาไว้ แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลเนี่ยนะคะ การแพร่เชื้อโรคมันน้อยลง เราก็จะเห็นผู้ป่วยน้อยลงนะคะ เราเห็นผู้ป่วยน้อยลงเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาได้ยินว่าคนนั้นเสียชีวิตคนนี้เสียชีวิตนะคะ